วันนี้เรามีนัดกับสาวญี่ปุ่นกันนะพ่อลูกใช่ไหม เรามีนัดกับสาวญี่ปุ่นกัน โอ้มาแล้วครับสาวญี่ปุ่นที่เรานัดไว้ แท้แดน โอ้
โอ้โห
โอ้โหอย่างนี้เดินได้ทั้งวันเลยนะเนี่ย
โอ้ย
ใช่ไหม
ถ้าทุกคนมาหลา ลำบากมากค่ะ
อุ้ยญี่ปุ่นเขาจะเดินเดินเดินช้าๆค่ะเดินช้าๆหน่อยหนึ่ง
เดี๋ยวพี่ทำให้
กฎที่หนึ่งห้าม
หยาปัญญาถ่ายรูป
ไปแล้วตรงนี้ค่ะนี่ใต้ต้นไม้นี่ค่ะ
กฎข้อ
เราไปไหนที่ชอบต่างชาติคนนี้นี่
ห้ามเดินแซงใคร
ปัญญาถืออ่ะ
ข้อที่สองต้องมีระเบียบ
ถอดแมสไหมทำที่ถ่ายให้มันเมื่อกี้
โอ้โห
ทำท่าแบบทำท่าเหมือนเต้นอ่ะป้าเร็ว
โอ้โห
ปุ่น
โอ้โห ลำบากต้องอดทนด้วยเหรอลูก โอ้ตอนนี้อดทนอยู่ใช่ไหม
อดทนหนักมากเลย
ปัญญาเหมือนเรื่องนั้นไหม
เรื่องอะไร
โคนันน่ะ ตอนที่มันอยู่ตรงคลองอ่ะ ตอนที่เฮจิมาช่วยไขคดีอ่ะ
อะไรอ่ะ อันนั้นจริงหรือเปล่า
แล้วรองเท้ามันเป็นรอยไง
เรื่องเขาไม่เป็นไร
ฮะ
แต่เรื่อง คือไอ้กฎข้อที่ห้าคือห้ามขึ้นรถ
เอาเหรอ สาวญี่ปุ่นห้ามขึ้นรถเหรออ๋อ
เดินเหรอเนี่ย
เพราะว่าเขาต้องการเพื่อความ
พี่จ๋าขอมือหน่อยสิ
อุ้ยแล้วพูดภาษาอะไรเนี่ย
มันถ่ายให้มันมีหน่อยค่ะ
ฮัลโหล คอมบ้างวะ
อยากไปถ่ายรูป หันหน้า
โค้งด้วยโค้งด้วยโอเค ถ่ายคลิปอยู่พูดไทยไม่ได้นะ
สุดๆไม่ต้องแกว่งไม่แกว่งลูกไม่แกว่งไม่แกว่ง
โอ้ตอนนี้มีรถมารับแล
ยืนหลังตรงยืนหลังตรง้ ยืนหลังตรงก่อนยืนหลังตรงก่อนหันข้างนิดนึง
ว เหนื่อยเหนื่อยวิ่งเหนื่อยโอ้
สวยมาก
บอลดู พี่เขาเหนื่อยมาก
เนี่ยหันมาหามามิ Good job สวยมาก น่ารักที่สุด
เดี๋ยวเขาจะมีผ้าให้ด้วยนะ โอ้โหสวยคาวาอี้มาก
อะไร
คาวาอี้โอเค วะ
ขอโทษค่ะ sorry เอามาก่อน
โอเค one two three โอเค
พี่เขาดีใจมากเรานะ
どうぞどうぞโอเคบ๊ายบาย see you นะ
ไม่อยากยัง
ありがとうありがとうเอ๊ะเตียวบ๊ายบาย บ๊ายบาย
บายเลย ไม่ต้องใส่เลย
ไม่ต้องใช้แรงแต่เราจะเดินไปไหนอะลูก
โอเค
พี่เขากลับทางเดิมที่เราเดินมาหรือเปล่า
น่าจะใช่มั้ง
ว้าวไซโค้ง
เขาจะลงไหม
พี่เขาจะทำไมเป็นห่วงพี่เขาเหรอลูก กลัวพี่เขาจะหนักเหรอคะ ว้าว
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณใครดีนะ ขอบคุณใครดีคะ
ขอบคุณเขาแล้วก็ขอบคุณคุณพ่อเลยค่ะ
ที่ทำไมคะ
ที่จับเยอะ
ที่สำโยกทำให้ลูกได้นั่งรถ
มา
สนุกไหมคะ
เอ้ยนั่งรถคน
แล้วรถพี่เขาช่วยแบบว่าลากเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เออสนุกไหมคะ
สนุกมากมากเลยค่ะ
โอ้ยไม่กระซิบเช้าลูกสงสารพี่เขาพี่เขาจะหนา เราต้องทำตัวนิ่งๆเขมวดีไหม
ขแมวอยู่นี่ค่ะ
เอาละ สนุกไหมลูก
เป็นไงบ้าง
เขาให้สติกเกอร์มาด้วย
โอ้โห สุดยอด
สนุกไหมคะ
ห้องสนุกมาก
ส่วนลูกคือสบายมากนอนพักกลางวันนิดหน่อย
เอาเหรอโอ้สุดยอดเลยเนาะ
ใช่ค่ะของร่วงเลย
บริการดีประทับใจไม่เมื่อยขาเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะแถม
เพราะพี่ปันเดินไต่เขาขึ้นมาเมื่อยขาสุด
จริงเหรอครับ
ๆได้ครับ
ทำไมเป็นอย่างนี้
โอ้ฉากนี้อย่างสวยเลยอ่ะ
ค่ะมันโศกฆาตกรรมค่ะอยู่ในเหมือน real time ที่เกียวโต โห ดูฟ้าตรงนี้แบบนั้นมาแรงมากแรงมาก สวยมาก สวยมากไม่กบกมือ สวยอ่ะ
แม่จ๋าไฮโตะอยาก
สวยค่ะ สวย